แจกขนมมาคนละสามห่อเลยแจกขนมครับ เยอะเลยขนมเยอะเลยครับเยอะเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกขนมอีกแจกอีกคุณตาแจกอีกแจกอีก คนละสามห่อเลยแจกอีกแจกอีกแจกอีก คอยบอกแล้วใส่สีเขียวเดินผ่าน ชาวบ้านคิดว่าเณรน้อยเลย <laughs> คิดว่าเณรน้อยเด้ เออเณรน้อยออกมาบิณฑบาตนะครับผม <laughs> อ่าไปต่อครับกินให้อร่อยนะครับผมอ่าไปต่อนะครับผมแม่แม่ <laughs> ไปต่อไปต่อโอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วทีมงานเรา ทีมงานเราเมื่อยแล้วนะครับผมทีมงาน ทีมงานทีมงานเราเมื่อยแล้วนะครับผมแม่ทีมงานเรา โอ้โหโอ้ไปแล้ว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  โอ้โห